วันนี้เราก็จะมาพูดถึง 6 อันดับเผ่าสุดโหดในปี 2024 ว่าเผ่าไหนมันจะโหดที่สุดในปีนี้นะน้องๆ เพราะส่วนมากทั้ง 6 เผ่าในปีนี้โดนปรับและโดน nerf กันหมดเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเผ่าไหนมันยังเล่นได้อยู่บ้างนะน้องๆ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ และถ้าใครไม่กดติดตามก็ระวังเป็น และถ้าหากสนใจไก่ตันก็อย่าลืมแวะไปดูที่ร้าน MongUGameCenter กันนะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเผ่ากันนะน้องๆ ซึ่งเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยความสามารถไม่เหมือนกันแน่นอน ซึ่งน้องๆบางคนก็อาจจะรู้ด้วยตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเผ่าเนี้ยมันเหมาะกับเราหรือว่าไม่เหมาะกับเรานะ เพราะว่าเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยมันความสามารถไม่เหมือนกันเลยสักกับเผ่าเดียวนะน้องๆ และเมื่อเราต่อสู้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้เผ่ามากๆ เพราะว่าเผ่าเนี่ยมันมีความสามารถที่ช่วยเราในการต่อสู้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวน้องๆก็มารอดูกันเลย ซึ่งเราก็มาดูกันที่เผ่ามนุษย์เงือกกันก่อนเลยครับน้องๆ ซึ่งผมจะเปิดหัวเป็นเผ่าแรกเลยนะ เผ่านี้ความสามารถเขาจะเน้นไปที่ความอึดและการปั่นหัวศัตรูเล็กน้อย การปั่นหัวศัตรูของเขาเนี่ยเขาจะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีอะ slow แล้วก็เดินช้ามากๆ การเดินการ dash หรืออะไรต่างๆเนี่ยจะช้าลงไปเยอะเลยน้องๆ และ point หลักของเผ่าเงือกเนี่ยมันก็คือความอึดใช่ไหม ซึ่งถ้าเราแปลงร่างเป็น V4 ขั้นที่ 10 น้องๆจะต้องทำเป็นขั้นที่ 10 ก่อนนะ ซึ่งขั้นที่ 10 เนี่ยมันจะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาให้ครับน้องๆ ซึ่งเกราะอันนี้นี่แหละมันคือความอึดที่เราว่ากันว่าไง และยังมีพลัง V3 ที่สามารถลด damage ไปได้ต้องครึ่งหนึ่งเลยนะน้องๆ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเผ่าเงือกมันโคตรโหดเลยนะน้องๆ แต่ว่าพอมาเป็นปีนี้เหมือนทาง Blox Fruits เนี่ยเขาได้ nerf เผ่าเงือกให้มันอึดลงไปหน่อยหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้อึดมากมายแล้วนะตอนปัจจุบันนะ ผมก็คิดว่าเผ่าเงือกเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่อ่ะคิดดูอีกทีก็เก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกนะเดี๋ยวมาดูอันดับที่ 5 กันบ้างน้องๆ ซึ่งเผ่าที่ผมจะให้เป็นอันดับที่5นะตอนปัจจุบันเลยนะน้องๆ นั่นคือเผ่ามิงฮะ ซึ่งเผ่ามิงเนี่ยความสามารถของมันโดดเด่นไปเรื่องของความไวมากๆ การวิ่งการเดินหรือว่าการต่อสู้บอกเลยว่าว่องไวสุดๆไปเลย แล้วถ้าน้องๆแปลงร่างเป็น V4 ขั้น 10 นะน้องๆ พี่จะบอกให้ว่าแม่งวิ่งไวไวแถมเวลา dash น้องๆยังมีพายุตามหลังและทำ damage ใส่ศัตรูเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะฟาร์มหรือว่าต่อสู้เผ่ามิงแม่งก็ดีทั้งนั้นแหละนะพี่จะบอกให้ ซึ่งถ้าน้องๆชอบความเร็วและน้องๆใส่หมวกนักบินเพิ่มไปอีกอ่ะพี่บอกเลยว่าวิ่งทะลุ map ไปเลย เรามาต่อกันด้วยอันดับที่ 4 กันเลยน้องๆ ซึ่งอันดับที่ 4 เนี่ยผมก็จะขอยกให้เป็นเผ่าสกายเปียละกัน ซึ่งเผ่าสกายเปียเนี่ยทำไมถึงมาอยู่อันดับที่ 4 เพราะว่า point หลักของมันคือการบินได้ฮะน้องๆ ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยการบินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ถ้าเราสามารถแปลงร่างเป็น V4 ขั้น 10 แล้วบินได้แบบอิสระเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งโคตรจะโกงเลยนะฮะ และไม่ว่าจะโกงขนาดไหนมันก็ยังมีจุดบอดเหมือนกันนะฮะ แต่พี่ยังมองไม่เห็นจุดบอดนั้นสักเท่าไหร่ ถ้าน้องๆเห็นจุดบอดของเผ่าสกายเปียเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพี่กันหน่อยนะ และเผ่าสกายเปียเนี่ยนอกจากบินได้แบบอิสระแล้วล่ะก็มันยังมีการ regen เลือดที่โคตรโกงโคตรอันตรายเลยนะฮะ ถ้ามันได้กด V3 แล้วการ regen เลือดและการ regen energy เนี่ยมันจะว่องไวสุดๆไปเลย และอีกหนึ่งความสามารถของเผ่าสกายเปียนั่นคือเวลาใครเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็จะติดสถานะเหมือนคุกเข่าลงไปนั่งกับพื้นนะทำให้หน้าจอของคนอื่นเนี่ยสั่นไปด้วยนะน้องๆ มันทำลายเจนหรือฮาคิสังเกตได้ดีทีเดียวที่บอกเลยว่าเผ่าสกายเปียมันก็โกงใช่ย่อยเลยนะ เผ่าที่จะติด top 3 ในการจัดอันดับครั้งนี้ ผมบอกเลยว่ามันจะต้องเป็นเผ่าที่น้องๆชอบมากๆด้วย ซึ่งมันก็คือเผ่ากูลนะฮะ ซึ่งเผ่ากูลหรือว่าเผ่าแวมไพร์อันเนี้ยพี่บอกเลยว่าแม่งก็โกงสุดๆไปเลย ในเรื่องของการดูดเลือดและการทำลาย vision ของศัตรูเนี่ยมันโกงมากๆเลยนะฮะเผ่ากูลเนี่ยและสิ่งที่สำคัญไปกว่าการดูดเลือดเลย นั่นคือ skill เผ่า V3 ที่สามารถรี skill cooldown ได้ครับน้องๆ ซึ่งเมื่อเรากดเผ่า V3 ของเผ่ากูลเมื่อไหร่แล้ว เราจะสามารถใช้ skill นั้นได้ทันทีเมื่อ skill มัน cooldown มาเหลือครึ่งหลอดนะน้องๆ ซึ่งนี่แหละคือความโกงของเผ่ากูล ต่อไปเราก็มาดูอันดับที่ 2 กันบ้าง ซึ่งอันดับที่ 2 ผมจะขอยกให้เป็นเผ่ามนุษย์นะฮะ ซึ่งเผ่ามนุษย์เนี่ยส่วนตัวผมเองผมโคตรชอบเลย ที่ผมให้มันเป็นอันดับที่ 2 เนี่ยเพราะว่าความโหดของเผ่ามนุษย์เองล้วนๆเลย damage ของเผ่ามนุษย์เนี่ยถ้าน้องๆรู้กันดีว่าเวลาแปลงร่างเป็น V4 ขั้นที่ 10 เนี่ยมันจะสามารถ stack damage ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะฮะ เพียงระยะเวลาไม่กี่นาทีด้วยนะพี่จะบอกให้การ stack damage ในครั้งนี้ ซึ่งตัวเลขด้านล่างมันจะเคลื่อนไหวได้ก็ต่อเมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูหรือว่าเราโดนโจมตีนั่นเอง ซึ่งยิ่งตัวเลขมากขึ้นเนี่ยเราก็จะ damage แรงขึ้นมากๆเลย และยังไม่พอฮะเผ่ามนุษย์ยังมี Flash Step อีกตั้ง 3 ครั้ง และ Flash Step ก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย Flash Step นี้สามารถล่องหนได้ด้วยนะฮะ แม่งโคตรจะโกงเลยเผ่ามนุษย์พี่จะบอกน้องๆให้ เวลาน้องๆฟาร์มหรือว่าต่อสู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่พี่บอกเลยว่าโคตรโกงเลยนะฮะ ถ้าใครชอบในเรื่องของ damage เนี่ยพี่บอกเลยว่าเผ่านี้ยืนหนึ่งเลย ซึ่งเผ่านี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแต่ส่วนมากมันจะเป็นข้อดี เพราะว่ามันมีทั้งเรื่อง damage และการหลบหนีศัตรูนะ Flash Step เนี่ยพี่บอกเลยว่ายิ่งใช้ศัตรูยิ่งปวดหัวเลยศัตรูมองหาเราไม่เจอแน่นอน และเผ่าสุดท้ายที่จะเป็นอันดับที่ 1 ในเกม Blox Fruits ณปี 2024 นี้ นั่นคือเผ่าไซบล็อกฮะน้องๆ โอ้โห ดีใจกับเผ่าไซบล็อกหน่อยนะฮะ มันเป็นอันดับที่ 1สำหรับพี่เลย ซึ่งเผ่าไซบล็อกเนี่ย damage และการเคลื่อนที่หรืออะไรต่างๆ พี่บอกเลยว่าแม่งโคตรจะโกงเลยนะฮะ โกงยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งเผ่าไซบล็อกเนี่ย damage เมื่อเราโจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง หรือว่าศัตรูมาอยู่รอบๆตัวเราหลายๆ คนเนี่ยมันจะ stack damage เป็นสายฟ้าโคตรโกงเลย แรงมากๆฮะ เมื่อเราระเบิดพลังการโจมตีเนี่ยพี่จะบอกให้แม่งแรงถึงขั้นที่ combo เดียวตายเลย และถ้ามีศัตรูมายืนสัก 3-4 คนเนี่ยพี่บอกเลยว่าแม่งเจ็บใจแน่นอน คือแบบโดนฟันทีเดียวโอ้โหหัวแตกแน่ และที่สำคัญเผ่าไซบอร์กเนี่ยยังสามารถกระโดดได้โคตรสูงเลยทีเดียว คือกระโดดไปข้างหน้ากระโดดไปข้างหลังหรืออะไรก็แล้วแต่แม่งโคตรไกลเลยนะฮะ และ skill เผ่า V3 เองก็สามารถทำลายฮาคิสังเกตศัตรูได้ดี มันจึงโกงสุดๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการจัดอันดับเผ่าในวันนี้ ซึ่งพี่ก็คิดว่าเผ่าทั้งหมดที่พี่พูดไปเนี่ยมันเป็นความจริงล้วนๆที่พี่สัมผัสมันด้วยตัวเองนะ ซึ่งถ้าใครมีข้อคิดเห็นแตกต่างจากพี่ก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วปกติน้องๆชอบเล่นเผ่าไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะน้องๆ และก็อย่าลืมแวะไปดูที่ร้าน MongUGameCenter กันด้วยนะ มีไก่ตันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยน้องๆ ไปเลือกซื้อกันได้ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าน้องๆ จุ๊บๆ